นบีสอนว่าดุนยาธรรมดา ฮุจรอตพี่น้องไปมัสยิดนบีใช่ไหมครับ เวลาเราเดินผ่านกุโบร์เราสลาม พี่น้องรู้ไหมจริงๆบ้านท่านนบีไม่ได้อยู่ในเนื้อ ในมัสยิดแบบนั้นนะ ตอนยุคคอลิฟะห์ไปเรื่อยๆมีการขยายมัสยิดออกไปเรื่อยๆวันที่เขาขยายเนื้อมัสยิดแล้วต้องรื้อห้องนบีนะครับ อุลามะหลายท่านไม่เห็นด้วย บางท่านบอกว่า ฉันอยากจะเก็บห้องนบีเอาไว้แบบนี้เพื่อคนอุมมัตอิสลามยุคหลังๆจะได้มาดูว่า นบีของพวกท่านใช้ชีวิตอยู่ยังไง ห้องนบีพี่น้อง คนที่อัลลอฮ์รักพี่น้องยืนเขย่งเท้าแล้วเอื้อมมือพี่น้องแตะเพดานได้ สุญูดต้องสะกิดเท้าเพื่อหลบในการใช้พื้นที่นบีห้องกว้างไม่กี่เมตรเองพี่น้องที่รัก มีถุงหนังใบเป็นหมอน มีเบาะหนังที่เป็นหมอน บรรจุด้วยอินพเขาเรียก ใยต้นอินทผลัมพี่น้องนบีนอนอย่างนั้นท่านนบีใช้ชีวิตแบบนั้น ท่านนบีกำลังจะสอนเราไงพี่น้องดุนยาแป๊บเดียว พักที่สุดคือวันที่เรากลับสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดุนยาแป๊บเดียวอย่ายึดกับมัน